พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเรามีชุดเครื่องประดับเข้าเซ็ตกันมาแนะนำค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาชุดเครื่องประดับใส่ออกงานสวยๆอยู่นะคะ พูนทรัพย์ขอแนะนำชุดนี้เลยค่ะ ชุดเพชรซี่ขาวฉลุลายดอกพุธที่มีทั้งหมด สาม ชิ้นด้วยกัน มีสร้อยคอ จี้ และสร้อยข้อมือ ลูกค้าท่านไหนซื้อเซตนี้ไป จะได้ทั้ง สาม ชิ้นนี้ไปเลยค่ะ เรามาดูกันที่ตัวสร้อยคอกันก่อน สร้อยนี้นะคะจะเรียกว่าสร้อยคอประคำขั้นโซ่ค่ะ ตัวสร้อยจะเป็นทรงกลมสีทองคล้ายลูกประคำสลับกับสายโซ่สีทอง ตะขอนะคะจะเป็นตะขอรูปตัว เอ็ม ค่ะ แข็งแรงใส่แล้วไม่หลุดหายแน่นอนค่ะ สำหรับจี้ที่ใส่กับสร้อยคอนะคะ จะเป็นจี้เพชรซี่ขาวฉลุลายดอกพุธทรงจั่ว ตัวเรือน เป็นงานทองเหลืองชุบทองแท้ งานเดียวกับร้านทองเยาวราช ประดับเพชรซี่ขาว เพชรซี่ขาวคืออะไรหลายคนอาจสงสัยนะคะ เพชรซี่ขาวเนี่ยคือเพชรที่เจียระไนแบบสมัยโบราณ เหลี่ยมเพชรจะไม่ละเอียดมาก แต่มีความสวยงามเป็นเสน่ห์ของงานสุโขทัย นอกจากให้ความสวยงามแล้ว ตัวจี้ยังมีน้ำหนักเบาใส่สบาย ด้านหลังมีเข็มกลัดไว้กลัดกับตัวเสื้อ เพื่อทำให้จี้ไม่เคลื่อนที่เวลาเคลื่อนไหวค่ะ จะกลัดแบบนี้นะคะ เรามาดูกันที่ชิ้นถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับชิ้นถัดไปนะคะ เป็นสร้อยข้อมือค่ะ ขาดไม่ได้เลยกับสร้อยข้อมือเพชรซี่ขาวฉลุลายดอกพุธ ตัวเรือนขึ้นบล็อกแบบงานทองแท้ ในส่วนของตะขอนะคะ ทางร้านเราจะใช้เป็นตะขอรูปตัว เอส แบบดั้งเดิมค่ะ ตัวเรือนจะจับขอบเรียบเนียน สวยเหมาะมากๆเลยค่ะ ที่จะใส่คู่กันนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใส่คู่กันนะคะ จะให้ความสวยงาม ดูโดดเด่นเรียบหรูขึ้นมาเลยค่ะ ทางเรานะคะ มีใบรับประกันให้ทุกชิ้น มีบริการดูแลหลังการขาย สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โดยจะมีแอดมินคอยให้คำแนะนำ สำหรับวันนี้พูนทรัพย์ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย